สวัสดีครับ มีหลายคนสงสัยสอบถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันครับ สำหรับบล็อก osuka osid แปดสามหนึ่ง เอ็ม วัน รุ่นนี้ รุ่นนี้เนี่ยแรงบิดในการขันออกอยู่ที่ แปดร้อย นิวตันเมตรครับ แรงบิดในการขันเข้า หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร คำถามที่เจอบ่อยๆนั่นก็คือน็อตเบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสี่ เบอร์ แปด หรือว่าเบอร์ สิบ เนี่ยเราควรใช้ เบอร์ไหนยิงดีสำหรับตัวบล็อก ตัวบล็อกที่เขาให้มามันมีอยู่สามเบอร์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดู เนี่ยอันนี้ตัวบนสุดเนี่ยเบอร์เบอร์สามอ่ะเนี่ยตัวล่างสุดเบอร์หนึ่งขึ้นมาอีกเบอร์สองขึ้นมาอีกเบอร์สามสำหรับเบอร์แปดเบอร์สิบเบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่ เราจะยิง ประมาณเบอร์สองก็พอครับ เบอร์หนึ่งและเบอร์สองเนี่ยเหลือเฟือแล้วอย่าไปใช้เบอร์สามเลย โดยเฉพาะน็อตเบอร์แปดเบอร์สิบ เอาสักเบอร์หนึ่งก็พอครับ มันอยู่เหลือเฟือแล้วแต่ถ้าหากเบอร์สองก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะ แต่ถ้าหากเป็นน็อตเบอร์สิบสองเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้
เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้
แล้วแต่หน้างานแต่ถ้าหากเราใช้เบอร์สามอย่าเลยครับบางคนมือใหม่หรือยังไม่รู้ใจเครื่องตัวนี้อาจจะกดเพลินก็ได้เดี๋ยวเกลียวมันเสีย ถ้าหากคนใช้ไปนานๆเนี่ยท่านจะเอาเบอร์ไหนก็แล้วแต่ท่านมันได้หมดแต่ถ้ามือใหม่ๆเนี่ย ผมแนะนำ เบอร์แปดเบอร์สิบ เบอร์สิบสองให้ใช้เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สองเท่านั้น ค่าแรงขันขันเข้าเนี่ยมันจะอยู่พอดีเลย แต่ถ้าหากเป็นเบอร์สิบสี่หรือเป็นเบอร์สิบเก้าพวกน็อตล้อเนี่ย แล้วควรใช้เบอร์ไหนดี เวลาเรายิงเข้า ควรใช้เบอร์สองถึงเบอร์สาม ก็แล้วแต่หน้างานไว้หน้างานของคุณเนี่ย น็อตมันเป็นสนิมเยอะหรือเปล่าเกลียวน็อตมันเสียหรือไม่เสียในเสียในที่นี้หมายถึงเกลียวมันปีนเกลียวอ่าเกลียวมันฝืดอย่างเงี้ย ถ้าเกลียวมันฝืดเราก็ใช้เบอร์สามยิง ถ้าเกลียวมันปกติลื่นดีแล้วก็ใช้เบอร์สองก็เหลือเฟือแล้ว นะหรือจะกดเบอร์สามก็ได้นะแต่อย่ากด กดแรงหรือกดนานเกินไป อ่าสำหรับเบอร์สิบสี่เวลาขันเข้าผมแนะนำ เบอร์สองก็พอแล้วเพื่อนๆเบอร์เบอร์สองเนี่ยเหลือเฟือ ถามว่าเบอร์สามได้ไหมได้แต่ต้องรู้จังหวะของตัวเครื่องนะเวลากดเข้าไปเนี่ย ปึ๊กปึ๊กปึ๊กพออย่ากดแช่นานเดี๋ยวเกลียวมันเสียแต่ให้ดีเลยเบอร์สอง ก็เหลือเฟือแล้วครับ อันนี้มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆที่สอบถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกิน นะบางคนก็เอาไปขันเฮ้ยทำไมเกลียวน็อตเบอร์สิบเบอร์แปดหรือเบอร์สิบสองเนี่ยมันขาด เวลาผมยิงนะ ก็ให้เราเลือกเอา มันมีปุ่มปรับโหมดอยู่นะโหมดเบอร์หนึ่งเบอร์ที่น้อยๆเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบสองก็เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สอง ไล่ตามลำดับขึ้นไป เกลียวน็อตตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้เบอร์สามไปเลยนะก็มีประมาณนี้ครับ